วันนี้มาสำรวจบ้านหลังที่สองนะผม
สวัสดีครับทุกท่านฮะ
สำรวจ
เบื้องต้นเรามาถึงนะฮะจุดหมายปลายทางแล้วเนาะ
อยู่บ้านไหน
นะครับ
บ้านน้องบัวเนาะ
บ้าน
บ้านน้องบัว
ฮะบ้านยังครับคุณยายนี่ บ้านยังเนาะบ้านหนองบัวบ่ครับตำบลโพธิไพศาลบ่อำเภอกุสุมานนะครับ จังหวัดสกลนครเนาะบ้านหนองบัว
มาเจอกับครอบครัวหนึง
โอ้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเนาะทุกคนนะครับว่าอะไรยังไงนะครับผม
เดี๋ยวเราชมคลิปนะครับ
อ่ะ
FC ว่ายังไง
อ้าว
ให้ในสัมภาษณ์แม่เนาะแม่
อ่ะก็กราบสวัสดีทุกๆช่องเนาะนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็เนื่องด้วยนะครับเมื่อกี้เราไปสำรวจเนาะ
ครับ
เราไปสำรวจบ้านที่เราตั้งเป้าไว้แล้ว
ใช่
ว่าเราจะไปดู
ครับผม
แล้วทีนี้ก็ในระหว่างการสำรวจเรากำลังจะเดินทางกลับเนาะ
อืม
แล้วมีครอบครัวนี้นะเป็นคล้ายๆกับเป็นเครือญาติกับบ้านหลังที่เราไปสำรวจเมื่อกี้นี่แหละนะครับ
น้องสาว
ก็มาขอความช่วยเหลือนะครับ ซึ่งตอนแรกเราก็ยังไม่รู้
แต่ว่าจะกลับแล้ว
ว่าบ้านหรือว่าอะไรของน้องเนี่ยเป็นยังไง
ครับ
นะครับ ตอนแรกอ่ะมาขอความช่วยเหลือเรื่องน้องคนนี้เนาะอันนี้กี่ขวบครับนี่
9 ขวบ
9 ขวบอ๋อแล้วก็อันนี้ก็ลูกเหรอ
ค่ะลูกปีกว่า
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยกี่ขวบ
ปีกว่า
ปีกว่าโน้นนะ
5 เดือน 5 ปี
5 ปี
แล้วอีกคนหนึ่งดิ
คนหนึ่งอยู่น้ำยาย
อ๋อเขามีสี่แต่ว่าเขาไปเล่น
โต อ๋อ
กับเพื่อนกับอะไรก็อยู่กับยายบ้านยายอ๋อ
แล้ว
โอเค
ที่ขอความช่วยเหลือเนี่ย น้องคนนี้ใช่ไหมอยากขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นโรคไตค่ะ
เป็นโรคไต
ปล่อยน้องไปก่อน
โอ้ไปก่อนก็ได้
อ่ะไปไปเลย
ไป
เออย่างเล่นก่อนละ
เอออย่าให้เลย เออ ให้ร้องเลย
น้องเป็นโรคไต
ลูกตีเลย
แล้วอยากให้ซอยจังไหนบัดนี้
อยากให้ซอยเพิ่นไปโรงพยาบาลช่วยไปหาหมอไม่มีตังค์ค่ะ
ไม่มีเงิน ไม่มีเงินไปหาหมอ
ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
อ๋อ
อันแล้วค่าใช้จ่ายไปหาหมอนี่ ไปเดือนละเทื่อหรือว่าไปเจ็ดเท่าใดยังไง
อาทิตย์2 อาทิตย์ไปเทื่อนึง
ประมาณ1 อาทิตย์ถึง2 อาทิตย์ไปหนึ่งครั้ง
ค่ะ
อ๋อไปหาหมอบอก
ค่ะไปหาหมอ
ไปหาหมออยู่ไสโรงพยาบาลไหน
สกล
สกล
โอ้โรงพยาบาลในเมืองเลย
ในเมืองเลยบอก
ค่ะ
ไปยังไงเนาะ
แล้วบัดที่นี่ไปจังใดแต่ละเทื่อที่เคยไปนะ
พูดเทื่อกับมึงเทื่อกับขี่รถโดยสาร
ขี่รถโดยสาร
มึงเทื่อขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ
บางเทื่อก็ขี่มอเตอร์ไซค์
โอ้
โอ้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปฮอดสกลพุ่นน่ะ
โอ้นะครับผม
ยืมรถเขาไป
โอ้
เอามอไซค์ไม่มีบ่
ค่ะ
มอไซค์เจ้าของบ่มี
ไม่มีเลย
ยืมเข้าไปอีก
นะครับผม
ไม่มี
เป็นโอ้เนาะว่าไงดี
แล้ว
ลูกตีนี่
ล่าสุดเห็นได้ข่าวเนาะอันนี้เราก็ ล่าสุดเห็นได้ข่าวว่าเดินทางไปหาหมอ แล้วกลับมาถืออันรถเฉียวชนอีกจักน้อย
อ๋อ
เราไม่เลยว่าเป็นอันผู้ใดเฉียวชนเนาะ
เออ
ก็เคราะห์ซ้ำกรรมซัด
เอาแล้ว
แล้ว
เออถามเจาะจงเรื่องเงินทองไงงานการยังบ่นั่นน่ะ
ปีกว่าแล้ว ปี 3 เดือน
บอกแล้วหมอเขารักษาให้ได้อยู่บ่
ก็รักษาได้อยู่ แต่มันก็เป็นเป็นเศร้า
ต้องไปหาหมอตลอดใช่ไหมหมอจะนัดตลอด
โอ้ นะครับผม
แล้วคุณแม่นี่เฮ็ดงานการในหยังบัดนี้
ๆ บ่ได้เฮ็ด
อ้าว
เบิ่งแต่ลูกแล้วเอาเงินไสไปหาหมอบัดนี้
เงินกับลูกนี่แหละ เงินเดือนลูกไป
โอ้
อ๋อ เงินเดือน อ๋อ คลอดแรกเกิดมันจะมีเงินเดือน
ถึง 6 ปี
อ๋อ
ถึง 6 ปี
เดือนละ 600 บ่
ก็อาศัยตรงนี้เนาะ ไปโรงพยาบาล ไปหาหมอ
พาน้องคนนี้ไปหาหมอ
ครับ
อ๋อ แล้วเอาผัวเด้บัดนี้
เออ เออเออ
เสียชีวิตแล้ว
ฮะ
เสียชีวิต
เสียชีวิต
ผัวตาย โอ้ ผัวตาย เอ้า เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ
พอลำบากเนาะ
เห็นบอกว่าอันมีสามีใหม่ด้วยเนาะ
ครับ
มีสามีใหม่แต่ว่าบ่ได้มีลูกนำกัน อันนี้เป็นลูกติดสามีเก่าที่เสีย
โอ้ นะครับผม
สามีใหม่บ่ได้เฮ็ดงานบ่
ไม่ได้ทำ
อ๋อ
ทำก็
ไปไปมาๆ เนาะ คือแบบ เออ
อ๋อ สามีใหม่ ยัง คือไปไปมาๆ คล้ายๆกับว่าความรับผิดชอบทั้งหมดต้องอยู่กับคุณแม่
ใช่นะครับ
เพราะว่าผัวใหม่เพิ่นก็ อ่ะ ถ้าเป็นเฮากับแบบเอาเรื่องหยังต้องเอาเงินมาซอยประมาณนี้ละมั้งเนาะ
ยังไม่ถาวรนะ
ยังไม่ถาวร
เพิ่งเริ่มใหม่
ยังไม่ได้แต่งกันเนาะ
คือยังคบเนาะ แบบว่าแล้ว เพราะว่าผัวเสีย ผัวเสียโดนแล้วบ่
5 เดือนนี่แหละค่ะ
โอ้ 5 เดือน
มีลูก เห็นว่ามีลูก มีหยังอยู่บ่ครับ
มีค่ะ
สามีอยู่ในบ้านบ่
โอ้ นะครับผม
เบื้องต้นที่ขอความช่วยเหลือมาเนี่ย คืออยากได้หยัง เว้าอีกเทื่อดู
อยากได้เงินช่วยเหลือลูกค่ะ
อันนี้บ่
การรักษาลูก
ครับผม
ค่ารักษา
ไม่มีเงิน
ในการเดินทางใช่ไหม
แต่ละครั้งละใช้เงิน
มันใช้เงินหลายอยู่บ่ ไปหาหมอแต่ละเทื่อ
500-600
แต่ละครั้ง
อาทิตย์หนึ่งครั้ง
คุณแม่
อาทิตย์หนึ่งน่ะ 500-600
แล้วคุณแม่ไม่มีรายได้เลย
ก็ดูแลลูกเขาเนาะ เอารับจ้างตรงไหนอะ เออ
ไม่มีเลยค่ะ
ไร่นาไม่มี ไม่มีพ่อไร่เลยบ่
อ๋อ
แล้วเอาเขาอยู่ไสกินบ่นี่
ก็หาไปวัน
เอา
ไม่มีข้าวเลยเลย
ผมขออนุญาต ขอเดินดูบ้านได้ไหม
อ๋อ
ได้เนาะ
ครับ ขออนุญาตนะ ขออนุญาตเด้อ
คือมาขอความช่วยเหลือคือตรงนี้ แต่ว่าพอเรามาสภาพบ้านแล้ว
เรามาเห็น
เฮ้ย
มัน
ทำไมบ้านแบบนี้ แล้วห้องน้ำแบบนี้ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเนาะ
มาดูด้วยกัน
ตอนแรกเราว่าจะตามเด็กเนาะ เด็กคนที่ป่วยเนาะ
ใช่ แล้วมันมีมากกว่านั้นไง
เดี๋ยวเราชมพร้อมกันนะครับ
ไป พาเขาเบิ่งเลยครับ หม่องใดในบ้านนี่นอนกันจังใด อยู่กันจังใด กิน ขออนุญาตเข้าเฮือนแหน่เด้อ มา ถอดเกิบแหน่เด้อ ถอดเกิบเพิ่นแหน่เด้อ ห้องเพิ่นได้นี่ โอ้โห นี่
อ๋อ ลูกสามี
อ๋อ
อ๋อนั่นไงรูปสามีที่เพิ่นเสียนั่นน่ะ
สี่คนหาคนนอนกันมองนี่บอก
ห้องนี้เลยเหรอคะ
อืม
มองนอนนี่เลย
ดูที่นอนไม่ได้ใหญ่นะลองนั่งนั่งนั่งเปรียบเทียบดูสิให้
น่าจะ2 ฟุตหรือว่าฟุตครึ่งหรือเปล่า
ลองอันลองไปนั่งมึงดูมองที่นอนอ่ะมันใหญ่สำใดให้ FC เขาเบิ้งมึงดู
อืมนั่ง
นั่งนั่งอยู่นั่นมึงดู
นอนได้คนเดียวอ่ะ
อันนี้คือเปรียบเทียบกับตัวคนนะที่นอน นอนคนเดียวก็เต็มแล้ว
อืม
แล้วสายไฟกระโยงระยางแบบนี้บ่เดี๋ยวนี้
ค่ะ
ก็บ้านเนาะมันก็สามีเสียเนาะใช่ว่าเนาะว่าเหมือนเคสเก่ามั้งใน
โอเค
สามีเสีย
ไปสรุปเบื้องต้นนะทุกคนห้องก็โอ้
เสาหลัก
เดี๋ยวผมหมุนรอบๆฝั่งนี้ให้ดูเนาะนี่ก็จะเป็นที่ห้อยเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มีห้อยมีกองด้วยโอเค มีชุดอะไรของเขา <laughs> นะครับขอโทษหลายๆนะครับเอาเรามาดูข้างนอกกันดีกว่า
พาเข้าไปดูอันมองกินข้าวมองห้องครัวห้องหยัง
ครับผม
เดี๋ยวให้ดูบ้านหลังนี้ก่อนเป็นยังไง
นะเรามาดูมุมกว้างมุมนะครับบ้านนะครับ ว่าเออเป็นยังไง
บ้านนี้มันไม่ได้ใหญ่เนาะ
อ๋อแต่ก็โอเคนะฮะ
ก็แบบห้องข้างในทำไมมันเล็กเนาะ
มันมิดชิดอยู่
มันแคบเนาะ
ข้างนอกมันมิดชิดอยู่
จะประหยัดด้วยประหยัดค่าใช้จ่ายเลยกรอบมากมันก็แพงเสียค่าใช้จ่ายไม่เหรอ
สายไฟที่
ก็แบบไหนกรอบพออยู่ได้ก่อน
เนี่ยในฐานะที่ผมเป็นช่างไฟนะครับ ทุกคน
ทาน
ผมไม่ <laughs> ผมเมื่อกี้ผมสะดุดตามากเลยเฮ้ย
พร้อมดูดเลย
โอ้โห
อันตรายมากเนาะ
คุณดูระบบไฟ
ไม่เดี๋ยวเราต้อง
อันนี้ก็คือไฟใส่จริงเลยแม่นบ่ครับ
แค่ตัวยึดก็กินขาดแล้ว
โอ้โหทุกคน
อันนี้คือระบบไฟบ่
เออ
เทปเนาะมาติดเนาะตัวยึด
อย่าจับได้ไหมนะ
จับไม่ได้เลยจับไม่ได้แตะไม่ได้เลยสัมผัสไม่ได้เลย
เดี๋ยวผมมาก่อนค่อยแก้ให้ ไม่ได้
เด็กๆเอาเหล็กมาเย่
ห้ามจับทองแดงสองข้างนะห้ามจับนะครับห้ามจับนะ
จบเลย
ผมยันมือ
อันนี้คือถ้ามือไปโดนนี่คือเรียบร้อย
เรียบร้อยมันมีข้างหนึงดูดอ่ะข้างในมันดูเลยเรายังไม่ได้เช็ค
เอามือหรือเอาเหล็กไป
ห้ามจับนะครับผมเดี๋ยว
จบเลย
ดูนี่เนี่ย
เพราะว่าน้องๆกำลังซนอยู่
ฮะ
นี่ด้วยเนี่ย
อะไร
ดูอะไร โอ้ปลั๊กไฟ โอ้โห
โอ้พี่น้อง
นี่อะไรนี่
นี่คือปลั๊กไฟ
ใส่ได้อยู่
ใส่อยู่บ่
โอ้บนยังใส่
ยังใส่อยู่
ให้พี่นายเอียงหน่อยอีกอันนี้ปลั๊กไฟเหรอ
แต่ละอย่างนะ
โอ้ยอย่างโหด
FC ครับผม
เดี๋ยวหม้อต้มน้ำร้อนดูหม้อต้มน้ำร้อน
เฮ้ยเวลาเยอะเลยดูห้องน้ำห้องน้ำไปห้องน้ำไปห้องน้ำไป
ข้างในก่อน
ยังไม่พอ
อ่ะคุณแม่ขออนุญาตดูครัวดูห้องน้ำหน่อย
คุณแม่นำ
นะครับผม เบื้องต้นนะครับ นี่คือห้องครัวเนาะนะครับ นี่คือห้องครัวนะครับ
ครัวอันนี้ประตูครัวเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่
อันนั้นไม่ใช่ประตูนะ
เดียวนะครับผมโอ้ผมว่าเคสที่ผ่านมาหนัก
มีเตา
หนักยิ่งกว่า
อันนี้คือห้องน้ำบ่ครับ
ในห้องน้
ยังใช้ใช่ไหมนี่ประตูแม่นบ่ครับ
โอ้นี่ห้องน้
โอ้โหโอ้โหทุกท่าน
ำโอ้นี่ห้องน้ำบ่
ำอาบน้ำได้แม่ปะเนี่ย
ห้องน้ำมันอยู่ด้วยกันเนาะ
อาบน้ำกันอยู่ในนี่
ขอโทษทีมงานว่ามือผมป่ะ
บ่า
เคสที่ผ่านมาหนัก
ผมว่าอันนี้นะ 90% ผมให้ผ่าน
เออ
ไม่รู้โดยส่วนตัวผมก็โอเค
มันหนักกว่าทุกชิ้นประมาณนะ
ผมเห็นปลั๊กไฟแล้วผมรู้สึกว่าผมยังไงไม่รู้ว่าต้องทำแล้วอ่ะ
เล็กไงตัวเล็กหน้าสงสาร
อันนี้เดี๋ยวให้ทุกท่านช่วยกันวิเคราะห์แล้วก็คิดด้วยนะฮะเพราะว่า
ฝากคลิปนี้ให้
ครับ
ตัดสินใจช่วยกันครับผม
ขอดูห้องน้ำก่อน
ว่า
ไม่ได้เห็นห้อง
ในห้องน้ำนะ
ครับผม คือเด็กน้องคนนี้ป่วยโรคไตนะไตต้องไปฟอกทุก
ใช่ ไปหาหมอ
อาทิตย์2 อาทิตย์เนอะ
1 ถึง 2 อาทิตย์แล้วแต่หมอนัดเนาะ
เออคุณไม่มีรายได้สักบาทเลย
แต่ อาทิตย์ไปแต่ละครั้ง
ต้องใช้ค่าใช้จ่ายด้วย
ครับผม
ประมาณ 500 บาทต่อครั้ง
ไม่ต่ำกว่า500อ่ะ
โอ้
ขับมอไซค์บางครั้งก็นั่งรถสองแถวไปถึงในเมือง
อ๋อครับผม
โอ้โหขนาดเรานั่งรถยนต์เรายังรู้สึกว่าโอ้โหมันไกลนี่นั่งมอไซค์หรือว่านั่งรถโอ้โหนะเราเห็นถึงสุดยอดเลยทุกคน
บ้าน
มอเตอร์ไซค์ผมขับมาบ้านพี่นายยังเป็นชั่วโมงอ่ะ
ใช่ไหม
เอาสังกะสีเก่ามาตอก
ยิ่งขับเข้าไปในตัวเมืองสกลโอ้โหไกลเลย
แต่ว่าบ้านเรือนห้องหับมันก็โอเคนะฮะทุกท่านแต่ว่ารายละเอียดนะครับ ยังไม่เรียบร้อยเนาะนะครับ
ดีบังเอิญนะครับบังเอิญมาเจอครับบังเอิญเราว่าจะกลับแล้วที่แรกนะครับผม
ครับผม
บังเอิญมาเห็นแล้วโอ้โหเห็นสภาพแล้วทีนะคือเด็กน่าสงสารตัวเล็กๆ
อืม
เอาครับฝากให้ FC ตัดสินนะ
ครับผม
ช่วยวิเคราะห์ช่วยคอมเมนต์มาด้วยว่ายังไงยังไงนะครับ
ครับผม
รอครับสวัสดีครับ
นะประมาณนี้นะฮะทุกท่านเบื้องต้นเนาะก็ คุณแม่ยังนะจะซื้อคุณแม่ยังเนาะ
คุณแม่
คุณแม่แพรวาบอก
ไปบ้าน
ไพวันเนาะเอาคุณแม่ไพวันนะครับ อยู่บ้านหนองบัวนะฮะทุกคนอยู่บ้านหนองบัวนะครับตำบลโพธิเนาะอำเภอกุสุมาลย์จังหวัดสกลนครนะท่านก็นะอย่างที่เห็นนะฮะทุกคนช่วยกันพิจารณาดูนะครับว่ายังไงเนาะพวกเราก็ ขอขอบคุณที่รับชมนะฮะคลิปนี้สวัสดีครับ